อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วครับผม F ร้อยคนเดียวเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะผมขออนุญาตนะฮะยังไม่ลงคลิป Fennec ที่ผมเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วนะฮะคือคือก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยคือผมอ่าแต่ง Fennec ใช่ไหมและคือจริงๆคลิปต่อไปก็คือต้องเป็นเล่น Fennec แต่ว่าเผอิญผมเจ็บข้อมือนะครับก็คือยังยังเล่นไม่ได้นะเองนะครับคือผมเจ็บข้อมือจริงๆก็ วันนี้ผมเลยจะมารีวิวเจ้าตัว snipe ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็จะได้รวบสองคลิปก็คือเป็น Fennec กับ snipe นะครับ เพื่อจะเอามาลงในคลิปของครั้งหน้านะฮะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ไปดูของ Arctic ห้าสิบ กันเลยครับ Arctic ห้าสิบ นี่ ผมบอกเลยนะ ว่ามันเป็นปืนที่ดีนะแต่ว่าผมไม่ใช่สาย snipe เว้ยแต่ว่า ผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออ snipe มันเล่นได้เล่นเล่นดีนะในซีซั่นนี้นะ คนที่เล่น snipe ไม่เป็นก็เล่นได้นะครับ โอเค อันแรกเลยนะครับปากกระบอกปืนนะครับเพิ่มระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับ แล้วก็เจ้าตัว ลำกล้องปืนนะครับเป็น anti นะครับคือเพิ่มระยะ damage สี่สิบห้านะครับแล้วก็ blah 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 อีกเยอะแยะแล้วก็พานท้าย อาร์ ที ซี นะครับก็คือแบบผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าส่วนมากเขาก็ใส่อันนี้กันนะเนาะ แล้วก็เป็น grip หลังนะครับ เพิ่มระยะเวลาเล็งนะครับแล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิง แล้วก็ magazine ห้านัดนะครับจริงๆผมไม่รู้ว่าเขาใส่นี้เปล่าเดี๋ยวนี้มันลั่นช้าเนาะก็ใส่นี้แล้วกัน คือจริงๆอ่ะผมก็ไปดูมาแหละแต่ว่าผมก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ผมขอเกริ่นก่อนว่าผมเล่น snipe ไม่เก่งเล่น snipe ไม่เป็นแต่ผมจะพยายามเล่นก็คือคลิปคลิปหน้าผมจะเล่น Fennec แล้วก็เล่น snipe มีสองคลิปก็คือคลิป Fennec กับคลิป snipe นะครับก็นั่นแหละเพราะว่า ในวันนี้ผมเจ็บข้อมือนิดนึงนะครับก็คือมือมีอุบัติเหตุนิดนึงก็เลยทำให้ เจ็บข้อมือเล่นยังไม่ได้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนแล้วกัน ก็ที่ผมแต่งก็ ประมาณนี้ครับคือมันจะลั่นลั่นได้ไวนะครับไม่ลั่นไม่ได้ลั่นช้าแล้วก็แรงดีดไม่ได้สูงครับแรงดีดไม่สูง นะฮะก็จะควบคุมแรงดีดได้ดี ค่อนข้างจะดีเลยนะเออจริงๆมัน มันจะใส่ตัวอื่นได้อีกไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่จริงๆเนี่ยไอตัวนี้ครับมันคือตัวช่วยทำให้แรงดีดน้อยลงมากๆนะครับตัวเจ้าลำกล้องปืนนะฮะแล้วก็ คงมีประมาณนี้เออนะที่ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็พานท้ายนะครับที่ทำให้ดีขึ้นนะครับทำให้นิ่งแล้วก็ ไม่เราไม่ได้ใส่ไอกระสุน damage นะฮะ มันเลยทำให้เราลั่นเร็วนั่นเองก็ damage ก็ได้อยู่ที่แปดสิบห้า อัตราการลั่นกระสุนสามสิบเอ็ดนะครับแม่นยำอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดคล่องตัวสิบแปดคือเดินช้ามากๆระยะยิงนี่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ควบคุมแปดสิบแปด เอาเป็นว่าคลิปนี้คงไม่มีอะไรเลยฮะแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นเจ้าตัว Arctic ห้าสิบ ให้ดูแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวแล้วก็ มี Fennec ด้วยที่ผมติดค้างไว้นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม